สวัสดีเพื่อนๆสาวก MARVEL Snap กันด้วยนะครับ combo นี้เนี่ยผมคาดว่าอาจจะเอาไปใช้ในการแข่งรอบ semi-final นะครับอ่าก็เกริ่นกันนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ทีมไทยของเราเนี่ยเข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งรอบต่อไปที่เราจะแข่งเนี่ยจะแข่งวันอาทิตย์นี้เจอกับทีมไต้หวันนะครับ ถ้าผมชนะทีมไต้หวันได้นะครับ ทีมไทยของเราก็จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะฮะอ่าซึ่งรอบนี้เนี่ย deck นี้นะครับผมกำลังคิดวิเคราะห์อยู่ว่าผมจะใช้ deck นี้ในการแข่งดีไหม ผมจะพยายามไม่ใช้ deck ใน meta นะครับ เพราะมันค่อนข้างน่าเบื่อมากนะฮะอ่ะเพราะ deck นี้เนี่ยมันจะเป็นอ่า deck High Evo Thor Jane นะครับ อืม มันเป็นยังไงนะฮะก่อนอื่นเลยเรามาดูใบแรกกันก่อนเลยครับ Warp นะครับใบนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราเล่นคู่กับทางด้านของ High Evo จะได้เอฟเฟกต์เพิ่มก็คือมันจะสามารถลบหนึ่งหน่วยพลังต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ แล้วก็ Mystery Knight นะครับใบนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าเอามาช่วยทำให้ damage มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆได้นะครับ แล้วก็ใช้สับกับทางด้านของ Lockjaw ด้วยนะ เพราะว่าใช้เพียงแค่หนึ่ง จี้เท่านั้น ส่วนเอฟเฟกของมันถ้าเล่นกับ High Evo ก็สามารถบวกหนึ่ง damage สุ่มได้หนึ่งใบนะครับ ถ้าเราเหลือ Energy เนาะ Shocker ใบนี้ทำให้ลด Energy ตัวที่อยู่ซ้ายสุดนะครับ ถ้าเล่นกับ High Evo นะไซคอบนี่ทีเด็ดเลยฮะ เก่งสุดใน High Evo แล้วนะครับ ก็ลด damage ได้สองตัวนะครับ อืม ลดลด damage ได้สองตัวในเลนนั้นนะฮะ แต่ต้องเหลือจี้นะ แต่ที่เด็ดก็คือใบนี้ครับ ทอนะครับเสกโยเนียขึ้นมานะฮะ เล่นคู่กับทางด้านของเบต้าเดบิวครับ เสกทางด้านของซอมเบเกอร์ขึ้นมานะครับ อ่า และต่อไปนะครับ turn ห้านะครับ เราก็จะเล่นทางด้านของเจนฟอสเตอร์นะครับ ดึงทางด้านของอ่าโยเนียขึ้นมา ดึงทางด้านของซอมเบเกอร์ขึ้นมา ดึงวอปขึ้นมานะครับ และ turn สุดท้ายเราสามารถเล่นทางด้านของล็อกจอได้นะฮะ แล้วก็อ่าใช้วอปนะครับโยเนียนะครับ แล้วก็ทางด้านของซอมเบเกอร์เนี่ยยัดเข้าเลนล็อกจอมันก็จะสับพวกตัวใหญ่ออกมาได้นะครับ สมมติว่าในกรณีที่ตัวใหญ่มันยังอยู่ใน deck นะ หรือถ้าหากว่าเราเล่นเป็นด้านของอ่าไอพวก Stormbreaker อะไรพวกนี้ไปใช่ไหมพวก Stormbreaker พวกโยเนียพวกนี้ไปแต่สุดท้ายเราก็สามารถลงตัวใหญ่ได้อีกเป็นทางด้านของด็อกเตอร์ดูมก็ได้ในกรณีที่เจอสนามปิดตายนะครับ ที่เราไม่สามารถลงได้แล้วก็ใช้ด็อกเตอร์ดูมได้ หรืออะไรออดก็ได้นะครับ คือเซอร์ไพรส์คู่ต่อสู้นะครับ ก็ปิดเลยนั้นไปเลยนะ ให้เขาการ์ดไม่แสดงความสามารถนะฮะ หรือจะเติมตัวใหญ่ด้วย Red Hulk ก็ได้นะครับ อันนี้ Red Hulk จะจะให้ดีเนี่ย ต้องอยู่ในมือเราตั้งแต่ turn แรกๆนะฮะถึงจะคุ้มที่สุดนะครับ หรือถ้าหากว่าเราเล่นล็อกจอใน turn สี่ turn ห้านะครับ เรามีพวกแบบ อ่าโยเนียอยู่แล้วในมือเนี่ย สมมุติว่าจั่วได้เราก็สามารถเล่นล็อกจอกับโยเนียได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่ play นะฮะ หรือว่าจะเป็นล็อกจอวอฟก็ได้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่หน้าการ์ดของเราเลย แต่ key หลักๆของ combo นี้ก็จะเป็นการอ่าเอาพวก drop ศูนย์เนี่ยนะครับ เล่นคู่กับล็อกจอนะครับ โดยใช้ด้านของเจนฟอสเตอร์ดึงขึ้นมานะครับ ซึ่งใน turn สุดท้ายเนี่ย ถ้าเราเล่นล็อกจอใช่ไหมเราจะเหลือสองจี้ สองจี้ก็จะปั๊ม damage ให้กับอ่าไซคอปแสดงเอฟเฟกต์ได้ ปั๊มมิดที่ไนท์ได้นะครับ เออ มัน มันหลากหลายอ่ะ แล้วแต่ แล้วแต่ว่าหน้าการ์ดจะขึ้นมาอย่างไงนะครับ ส่วน deck นี้นะครับ ประสิทธิภาพจะเป็นยังไงโหดไหม เดี๋ยวไปชมในเกมกันเลยฮะ
Round one.
ดูพลังเนรมิตของข้า เปิดมาด้วย อุ้ยไซคอป turn turn สาม โอเค ไซคอปมันลง turn สามได้แล้วครับ แต่ว่าถ้าหากว่าไซไซคอปที่โดนช็อกเกอร์เนี่ย มันจะทำให้เหลือสองจี้นะฮะ แล้วก็ติดผลเอฟเฟกต์ทันที ภายใน turn สามนะ ถือว่าดีอยู่ เก่งไม่กลัว กลัวช้าฮะ โอเค อย่างนี้คุ้มเลย คุ้มเลย
Oh, snap.
snap ใส่เลย มันลงได้ใบเดียว ลงได้ใบเดียวรูนี้ อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห อีกแล้วเหรอเนี่ย ก็จะเบื่อเลยอาริเซมเนี่ย ชีวิตมึงจะไม่สู้กันด้วยการ์ดอื่นแล้วเหรอ ปล่อยไป มึงอยากได้จี้มึงเอาไปเลย คาเซนด้าโนวา มึงเป็นอาริเซม มึงใส่คาเซนด้าโนวาเดี๋ยวนี้ สักเจอร์ ไม่ไม่ไม่ มันต้องวอล์ฟก่อน แล้วก็ตามด้วยอันนี้ดึงขึ้นมาอีกรอบ อ่า แบบนี้ เออ เราจะปิดด้วยวอล์ฟอีกหนึ่งใบพร้อมกับด็อกเตอร์ดูม แบบบัมบัม อย่าช้า ขอร้องอย่าช้า คิดนานมีอะไรคิดเยอะแยะวะ ทำไมจี้มันเหลือเยอะใช่ไหม มันเลยแบบว่า มีเขาเรียกอะไร มี energy เยอะอะ มันต้องใช้หมดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ นั่นปิดขวาซะแล้ว มึงจะเอาจี้ไปทำอะไรเยอะแยะวะฮะ โอ้โห เธอสุดท้ายมันมีสิบจี้อ่ะ โอ้โหแล้วผมได้ทั้งค้อนสองอัน ปูปับปูปับ โอเค เลดฮักสวย เคาะไหมเคาะตึกตึก อ่าผมว่าอย่างนี้จะดีกว่านะ อันนี้ลงก่อน อืม อย่างนี้จะมีโอกาสได้ซอมเบเกอร์สองครั้ง ขวาเราจะชนะได้เลดฮัก ซึ่ง อะไรออดกลางก็ได้เนี่ยจริงๆแล้ว ไออีโว
จงกลับมา เหล่าสมุนของข้า
อ้า นึกว่าอะไร
ชัยชนะ
นึกว่าอะไร ใหญ่เบก นี่ไงจี้มันเหลือเยอะนักเหรอนี่แบ่งมาให้กูบ้างนี่ เลดฮัก
เนรมิตของข้า
จบ turn ครับ จบ turn โดยทำอะไรไม่ได้เลยครับโอ้โหแล้วลงช็อกเกอร์กูอย่างชอบ ต้องเยอะแยะมึงไม่ลง แล้ว turn สองกูจะเล่นอะไรเนี่ยเอ้า turn สองก็เล่นนี่ไง โอเคได้อยู่ยังมีอะไรให้เล่นอยู่ แต่ศูนย์จี้เฮีย เดอะฮูด วินโดว์ โคตรเกลียดเลย
ข่าวด่วน
อันนี้แล้วกัน เอ๊ะหรือฝั่งนี้ดีกว่า อย่างน้อยทองมันสามารถ boost damage ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวผมต้องอัดรูขวา
เผชิญหน้ากับพลังแห่งแอสการ์ด
เอ้ยแต่ว่าอนาฮิรัสไปแล้วหมายความว่าน่าจะเป็นไอ้นี่แน่นอน ไอ้ ไอ้นั่นอะ เซอร์ซี เซอร์ซีตานี้ปะผมว่าเซอร์ซีตาตาต่อไป ผมว่ามันจะเซอร์ซีตานี้เว้ย ผมปิดด้วยอะไรอ่อนเลย ไม่ให้เล่น ผมว่าเซอร์ซีตานี้แหละ ด้านขวา น่าจะใช่นะ แล้วเดี๋ยวปิดด้วยเลดฮักสักเลนหนึ่งก็ได้ กลางไม่ก็ซ้าย น่าจะได้อยู่ ตามหลักเราต้องเซอร์ซีตานี้แหละ นอกจากจะจั่วไม่ได้ จริงๆมันสามารถเซอร์ซีได้ตั้งแต่ turn ที่แล้วนะ ปิดเลย คิวมัง
การบัลลังก์
โอ้ จะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ ด็อกดูมเหรอ อย่างนี้น่าจะดีกว่า คงไม่ คงไม่ชางชีเนาะ คงไม่ใช่ชางชี คงไม่ใช่ ไม่น่าใช่ แต่ถ้าจะเล่นเพลาชางชีก็เล่นกลาง โอ้โห ลงเยอะจังวะ โอเค สวยครับ กรู ดีนะไม่สู้กลาง ไม่งั้นกูแตกเลยเนี่ย
ชัยชนะ
สวยงาม เลดฮักกูนี่เดอะแบกเลย
เนรมิตของข้า
รอบนี้เปิดมาก็เล่นอะไรไม่ได้เลยครับ ผมว่าเด็กนี้บางทีอาจจะไม่เสถียรนะ เพราะว่า เพราะว่าหลายๆครั้งที่เราเล่น turn หนึ่ง turn สองไม่ได้ค่อนข้างลำบากนะ โอ้แล้วเจอ ตัวใหญ่ๆกูเยอะเหลือเกิน แต่แต่ตาไหนที่แบบ curve มาดีๆเนี่ย เราแบบกด snap ได้เลยอะ แต่ไม่ใช่ตานี้ เอ้ย อันนี้เล่นไอ้นี้ได้นี่หว่า ทอเบต้า ทอเบต้าเจน คอนดึบดึบ อืม ทอเบต้าเจน คอนดึบดึบได้
เผชิญหน้ากับพลังแห่งแอสการ์ด
ทำไมมันแยกเลนวะ เรา เราปิดเอาไวท์ฮอตรูมเลยดีวะ อยากได้วะ เฮ้ยอย่าโดดขวานะ ไปโดดเลนอื่นไปโดดเลนอื่น โอเค เทิร์นต่อไปแล้วน่าจะได้อยู่ เทิร์นต่อไปน่าจะได้ถ้าได้ถ้าได้คอนสักอันหนึ่งอ่ะสวยเลยเรามีล็อกจอเล่นได้ โอ้อันนี้ก็ได้ ขอใหญ่ๆเบิ่มๆ หรือจะ อย่างนี้มีไหม มีวิธีนึงก็อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เทิร์นหน้า แต่ว่า ผมว่าคงไม่ได้หรอก เล่นไปเลย
การบัลลังก์ เกมนี้มันจริงๆ
มึงจะเอาจี้ไปทำไมเยอะแยะวะ แม่งได้ทั้ง เอ็กซ์ ยี่สิบสาม ได้ทั้ง White Hot Room อุ้ยดูมอยู่เหนือทุกสิ่ง โอเค ได้เปิดก่อนด้วยกู หนึ่งเลน นะตามหลักแล้วเนี่ย อย่างนี้ไหม เขาบูทกลางปะ เออ แม่งต้องมีไอ้นี่แน่เลยสักตัวหนึ่ง นอสักตัวหนึ่งแน่เลย นอเลนไหนไม่รู้แต่ไม่ใช่ซ้ายแน่ อ่ะผมทำได้แค่นี้แหละ ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นเพจที่ดีที่สุดละ นอกลางเว้ย ชุ อ่านขาดปะ เออ ผมว่า
ชัยชนะ
ผมว่ายังไงก็น่าจะนอกลางนะคิดไว้แล้วว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ เป็นอะไรที่ผู้ยากต้องให้เธอแก้ จุกรู
ดูพลังเนรมิตของข้า
พลังเนรมิตของข้า สมแห่งเวทมาเลย แต่ผมมีสิ่งนี้ไง ด็อกเตอร์ดุม เชี่ย
ข่าวล่าสุด
เชี่ยขอให้มันอย่าได้ด็อกเตอร์ดุมกูไปเลย ทำไมเจอ เด็กเดททอยบ่อยจังวะ ผมว่าตานี้ควรเล่นไซคอปนะ ไซคอปแล้วก็ทอ เรา boost เรา boost แค่เลนเดียวพอเว้ย อย่าไป boost เยอะ แล้วเดี๋ยวตอนจบเราค่อยปิดด้วยด็อกเตอร์ดูมชนะซ้าย
พูดมาพอแล้วเพื่อน
อ๋อเฮีย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่สี่แค่สี่ อย่าสั่นอย่าสั่น ทอ ทอเสร็จเบต้าเบต้าเสร็จด็อกเตอร์ดูม วอชิงตันดีซีการทุกใบที่ ไม่มีความสามารถบวกสามด้วย โอ้โหมันได้เบต้าผมไป สวยเลย แสดงว่าไม่มีด็อกเตอร์ดูม เสร็จกูละ เอาเจนนะ เจนค่ะ เจนค่ะ เอาเจนเพื่อโยเนีย แต่แต่ถ้าเป็นเบต้าเดบิวต์ก็ก็สามารถจิ้มจิ้มได้อีก โอ้โห มึงดวงดีจังวะ โอ้ my god
เป็นของฉัน
อย่าบอกนะว่า เชื่ออานิมฟอร่าว่ะ มันอานิมฟอร่าผมผมสู้ไม่ได้นะเนี่ย แต่จะ ลองสู้ให้ดู แต่ผมว่ายังไงก็อานิมฟอร่า ผมสู้ไม่ได้ น่าจะใช่นะ เวนอม turn turn ห้านี่ โอกาสที่เป็นอานิมฟอร่าสูงมากเลย อ้าว เอ้าเฮีย boost damage ให้มูฟเวอรีนเพิ่มอีกนิดนึง แต่พอไหม พอไหมเพื่อน ดูมอยู่เหนือทุกสิ่ง เออ
โยเนีย
ผมชนะ
กลับมา
จะกูแต้มกูห่างวาวะ
ชัยชนะ
อุ้ยมีเสียวแวบมีเสียวแวบแต่ก็ยังได้อยู่ เพื่อให้มันเหมือน feel แข่งมากที่สุดนะครับผมจะเล่นในโหมด Conquest นะฮะ rank อ่าโหมด Conquest ตัว Silver นะครับปะ สักเกมสองเกม เกมสองเกมก็น่าจะพอเดาออกแล้วว่ารูปแบบของ combo นี้มันจะเล่นยังไงแล้วมันพอที่จะไปสู้กับ ไต้หวันได้หรือไม่นะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเข้ามาสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ถ้าชนะในรอบนี้ก็เข้ารอบชิงแล้วนะเออทีมไทยของเรานะครับ จะต้องไม่แพ้ชาติใดในโลกทัวร์แม่งยาวนานมากนะให้มันจบให้มันสิ้นสักที ก็รอบนี้ผมลงเป็นไม้สามอีกแล้วเช่นเคยนะฮะ เค เค ไม้สามตลอดเวลานะฮะ Everything Jingle Bell Jingle All the Way ถ้ารอบนี้ชนะไปได้นะครับเข้ารอบชิงนะครับแล้วก็ เออนั่นแหละเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เข้าหรือเปล่าแล้วก็ได้ชิงกับประเทศอะไรนะ ตอนนี้หาคิวให้เจอก่อนเนอะ
พลังเนรมิตของข้า
โอเคครับผมเราเจอคิวกันแล้วนะฮะ จงดูพลังเนรมิตของข้า จบ turn ไปก่อนเลยนะฮะเล่นอะไรไม่ได้เลย อะไรวะเนี่ย deck เราก็มี drop หนึ่ง drop สองเยอะ drop หนึ่ง drop สองศูนย์จี้ แม่งไม่ขึ้นสักใบ มอเบียสวะ เขาจะเติมเดอะลาฟเหรอ โอ้ my god ควรเหลือจี้เนาะ คิดกันนะ ผมว่าควรเหลือจี้
คู่ต่อสู้สนับ
ไม่ควรเล่นจนหมด เอ้ยผมเปิดก่อน เอ้าไอ้เหี้ยกดไม่ได้ โอเค ผมเปิดก่อนใช่ไหม งั้นผมเล่นอย่างนี้จะคุ้มกว่า ปืด ชนะหมอจ๋า ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันน่าจะเก็บอันนี้แล้วแล้วก็ปล่อยเลย ถ้าผมเดานะน่าจะเป็นเช่นนั้น มันน่าจะไม่สู้แล้วกลางอะ แต่ว่ามันยังบูทได้ด้วยมอร์เบียสนี่หว่า ใช่ไหมใช่ไหม งั้นเราก็ อันนี้มันจะได้เท่าไหร่ หนึ่งสอง นี่นี่จะทำอย่างนี้ได้ อืม ผมจะสามารถดึงวอล์ฟมาได้แล้วก็เล่นวอล์ฟกับด็อกเตอร์ดูมที่ล็อกจอได้ อโพคาลิปกับมอร์ดอก มันจะได้เท่าไหร่วะ
เกิดใหม่ในร่างเดิม
อุ้ยเยอะแล้วเนี่ยนี่ตรงกลางเบลเลอร์เลย ชนะอยู่ มันจะมีตัดอะไรได้อีกไหมอ่ะ ผมยังชนะตรงกลางได้อยู่ ด้วยสองใบนี้ ขวานี่น่าจะไม่ชนะละ หรือจะเล่นเป็น อย่างนี้แทนดี แล้วก็เหลือจี้ไว้ แต่ตรงกลางมันก็จะแพ้ อย่างนี้น่าจะดีที่สุดแล้ว คำนวณก่อนนะ ถ้าเราสับได้เบต้า W มีโอกาสได้ดูมสองครั้ง อย่างนี้จะดีกว่า ไป ยังตัดได้อีกเหรอ ต้องดูมสองครั้งนะถึงจะชนะ
ดูมอยู่เหนือทุก
ดูมอีกครั้ง ขอร้องดูม ไอ้เชี่ยดูไม่มา โอ้โห โอ้โห ดูไม่ขึ้นอ่า ถ้าดูมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ รู้เรื่องกระเบื้องแตกเลยอ่ะ โอ้เสียดายจัดเลย ดูไม่ขึ้น โอเค ไม่เป็นไร ถือว่า
จงดูพลังเนรมิต
แต่เด็กมึงไม่ได้มีอะไรอ่ะ กูบอกเลย
โอ
สแนปแม่งเลย
้ snap
อุณหภูมิมันขึ้นแล้ววะ อุณหภูมิขึ้นหัว คือมึงไม่มีอะไรเลยเว้ย เด็กมึงอ่ะจริงๆ
คู่ต่อสู้ snap
หกคิ้วไป เอาคืนหน่อยเว้ย แต่ตานี้จริงๆเราไม่ควรสแนปมันนะ มือเราไม่มีอะไรดีเลย แมนชั่นสัตว์เลี้ยง เด็กโคตรเบสิกเลย โอ้โห แล้วฉีดใส่ขอบ เชี่ย โอ้ยเล่นไม่ได้เลย หงุดหงิด ไอ้เหี้ยสนามหัวควยจริงๆ
ข้าคือ อโพคาลิปส์
เออเน่าชิบหาย หมามันจะไปเติมไหนวะ โอ้โห เอาอีกแล้วกูทรงนี้อีกแล้ว ดูมสองครั้ง เท่านั้นเลย
เกิดใหม่ในร่างเดิม
ดูม สวย โอ้
ชัยชนะ
I love you Doom ถ้าไม่ได้ดูมสองครั้งก็ไม่ชนะนะ โดนเลยดิหกคิ้ว
จงดูพลังเนรมิตของข้า
คือมือเน่ามากเลยนะเว้ยแต่ว่าดวง ดวงสุดท้ายยังดีอยู่ โอเค Cloud City แต่ว่าตอนแข่งเมื่อกี้ผมคงจะกดยอมนะ ผมคงไม่กล้าเสี่ยงอะ <laughs> แต่เมื่อกี้ด้วยความหมั่นไส้ไงหงุดหงิดแม่ง
คู่ต่อสู้สนับ
เอาอีกแล้วไอ้เชี่ยนี่ แล้วมือกูก็เน่าอีกอะผมไม่เข้าใจทำไมมือเน่าบ่อยจังเลยวะ ตอนนี้เรากำลังได้เปรียบเราอย่าเราอย่าใจเสีย เราเล่นตามเกมไป ไม่ต้องไปสแนปสู้กับมัน เมื่อกี้ถือว่าโชคโชคดีไปแล้วรอบนึง มือเน่าอีกแล้ว ทำไมมือเน่าบ่อยจังวะงงวะ drop หนึ่ง drop สองเยอะแยะไม่ขึ้นเลยอะ ผมกลัวไซคอบ เอ้ยผมกลัวโดนไอ้นี่มากเลย ผมกลัวโดนไอ้เนี่ย ชื่ออะไรวะ
เผชิญหน้ากับพลังแห่งแอสการ์ด
แกมบิดอะ เดี๋ยวนะ เด็กดิสการ์ดใส่เจฟด้วยเหรอวะ จริงๆ ถ้าเล่นเบต้าเดบิวต์แล้วก็เจนทอก็ได้เนี่ย เจนมา เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนหรือเปล่าล่ะ เจนอยู่ไหนอะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อสามกับสองโอเค มาแล้วไอ้เหี้ย โอเค ตัดตัวที่กระโปกที่สุด มีโอกาสไหม ดูดูไหม อย่างเงี้ยดีสุดละ แล้วก็ให้มัน ได้อะไรออดมา ไม่สู้กลางด้วย แต่เราช็อตสองที มาแล้วออดใหญ่สุดของเราละ เราช็อตสองที ตึกตึก แล้วมันก็กินอโพคาลิปตัวปิดเดียว สวยครับ ยี่สิบสี่กับสี่ศูนย์ไม่ดิ ซ่าจังเลย มึงดีการ์ดอะไร โอ้โห เสียวแวบ เสียวแวบ สวย เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพื่อนๆหลังจากที่ได้ชม combo ของ deck นี้กันไปแล้วนะ เพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับสำหรับ deck นี้ถ้าหากว่าเอาไปใช้ในการแข่งวันอาทิตย์นี้นะครับ จะรอดพ้นเงื้อมือของไต้หวันได้หรือไม่นะครับ ส่วนตัวผมมองว่า deck นี้ถามว่าเก่งไหม ถ้าหากว่ามันสามารถเล่นได้ตาม curve มันเป็นอะไรที่เก่งมากนะฮะ แต่ ถ้าหากว่าเราเล่นตาม curve ไม่ได้เนี่ย ก็อาจจะลำบากอยู่หน่อยๆนะฮะ ซึ่งผมกำลังพิจารณาอยู่นะครับ ยังไม่ได้ฟันธงว่าจะใช้ deck นี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับ เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันมาได้แสดงความคิดเห็นช่วยกันนะครับ ทีมไทยเราต้องเข้ารอบชิงนะฮะ ตอนนี้เราเหลือ สี่ ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ เข้ามาถึงรอบนี้ได้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วเนาะ แต่เราจะไปให้สุด โดยเป็นที่หนึ่งให้ได้นะครับ อ่ะ ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับ มีความเห็นยังไงแสดงกันได้นะฮะ และยังไงเจอกันได้ใหม่คอมโบหน้าครับ